เห็นว่า D-Day จะเริ่มจับปรับจริงนะฮะแม้ว่าบางพื้นที่อย่างกรุงเทพแล้วก็ภูเก็ตจะเริ่มนำร่องใช้ไปแล้วก็ตามแต่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี
ครับ
2560 นี้จะนำเจ้าจ่าเฉยเนี่ยนะฮะ 4.0 เนี่ยไปใช้งานจริงตรงนี้ไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็อย่างที่เรียนว่าทั้งกรุงเทพและภูเก็ตเนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว
ครับ
นะครับโดยที่ภูเก็ตเนี่ยมีคนมาจ่ายค่าปรับแล้วด้วยครับก็
ฮะ
สงกรานต์นี้คงพร้อมใช้งานนะครับครับ
<laughs> แล้วสงกรานต์นี้ก็คือยังจำเพาะอยู่ในเฉพาะบกจรกับภูเก็ตหรือเปล่าหรือว่าขยายแล้วฮะ
คือสงกรานต์นี้คงมีแค่2จุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกว่ามีลพบุรีกับฉะเชิงเทราติดตั้งก็เข้าใจว่าจะติดตั้งเสร็จหลังสงกรานต์นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนบกจรเนี่ยปัจจุบันมีแค่1จุดนะครับแล้วก็ภูเก็ตเนี่ยที่เรียนว่ามี37จุดครับ
ฮะ ครับ
37กล้องครับ
ฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่บกจรแล้วก็ภูเก็ตก็ต้องสวมหมวกกันน็อกสวมหมวกนิรภัยกันด้วยนะเพราะท่านอาจจะโดนจ่าเฉยนี่บันทึกภาพนะฮะจากกล้องวงจรปิดอัตโนมัตินี้นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้เฉพาะกลัวว่าจะโดนจับปรับเฉยๆเอาเป็นว่าเพื่อความอุ่นใจเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยสวมหมวกกันน็อก
ครับ ครับ ครับ
ไปไหนมาไหนเวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จะดีกว่า
ครับมันช่วยสามารถลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุได้ครับ
ครับทีนี้ถามอาจารย์ถ้าดูจากสัดส่วนแล้วเนี่ยณปัจจุบันก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องของกำลังพลนั่นก็คือตำรวจจราจรที่อาจจะมีจำนวนไม่มากพอกับคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังพลเนี่ย ดูแลสักประมาณ 3,000 นายงั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉพาะที่จดทะเบียนนี่นะฮะในเขตกรุงเทพเขาบอกว่ามีมากกว่า
ครับ
3 ล้านคันคือถ้าเปรียบเทียบอัตราส่วนเนี่ย1คนก็อาจจะดูสักประมาณ 1,000 คัน
ครับ
ตำรวจ1คนดูคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ 1,000 คันอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะกำลังพลอาจจะต้องเพิ่มในอนาคตหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้มีการวางแผนไว้อย่างไรบ้างไหมครับอาจารย์ที่จะนำระบบตรวจจับมาใช้งานเพื่อที่จะช่วยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ครับ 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 คือแนวโน้มนะฮะทั้งต่างประเทศเองนะฮะก็คือ ตำรวจเนี่ยไม่สามารถดูแล คน หรือรถจำนวนมากๆได้อยู่แล้วฮะทั้งต่างประเทศก็ใช้วิธีการเอาเทคโนโลยีมาช่วยการทำงานของตำรวจอย่างระบบตรวจจับการกระทำผิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติที่ใช้กันครับ โดยที่เรียกได้ว่าระบบตรวจจับการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยฮะเป็นเทคโนโลยีแรกๆเลยที่แทบไม่เห็นประเทศอื่นใช้นะฮะเราน่าเป็นที่แรกที่นำมาใช้งานจริงนะครับครับ
ของโลกเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
อ๋อของโลกเลยแต่ทีนี้การที่จะนำไปใช้อย่างแพร่หลายเดี๋ยวคงจะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
จริงๆก็อยากจะให้นำไปใช้ หลายๆจุดหลายๆแยกก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกๆแยกเลยก็ดีนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นตามจุดสำคัญ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะช่วยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจลงด้วยแล้วก็
ครับ
ทำให้เป็นการกวดขันคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ
นะให้ปฏิบัติตามกฎจราจรถามในส่วนของกระบวนการในการคิดค้นสักนิดนึงใช้ระยะเวลาในการคิดค้นออกแบบแล้วก็พัฒนาจ่าเฉย 4.0 ตรงนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับอาจารย์ครับกระบวนการเป็นยังไงบ้าง
ครับอย่างที่เรียนก็คือว่ากระบวนการก็คือประมาณ1ปี
ครับ
นะครับโดยหลักการที่เทคนิคที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบ Machine Learning ก็คือสอนคอมพิวเตอร์ให้รู้ว่าอันนี้นะคือจักรยานยนต์อันนี้นะคือศีรษะแบบสวมหมวกกันน็อกศีรษะแบบไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เอาภาพเนี่ยฮะก็ต้องไปเก็บข้อมูลภาพมาเยอะๆเป็นหมื่นๆภาพแล้วก็มาสอนให้คอมพิวเตอร์มันรู้จำ
ครับ
นะคอมพิวเตอร์มันจะค่อยๆฉลาดขึ้นเรื่อยๆมันสามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยคือภาพของมอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกอันนี้คือภาพของมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกนะฮะมันก็พอมันสามารถแยกได้แล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเฉพาะภาพของมอเตอร์ไซค์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก แล้วก็มาทำการออกใบสั่งนะครับ
อันนี้เป็นหลักการในการทำงานของเขาก็จะแยกอันไหนสวมอันไหนไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ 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 ครับ
ก็คือพัฒนามาก็คือเขาก็สามารถแยกได้แล้ว
ครับใช่
ว่าคนนี้ไม่สวมหมวกกันน็อกนะ
ครับอย่างที่เรียนก็คือความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ 80-90% นะครับโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า
ครับ
Machine Learning ครับ
Machine Learning
ครับ
อ๋อเป็นการคล้ายๆการเรียนรู้
ครับ
ในการจำ
ครับโดยการสอนคอมพิวเตอร์ว่าอันนี้คือภาพของคนสวมหมวกกันน็อกอันนี้คือภาพของคนไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
ครับซึ่งอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปนะฮะว่างานวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนจากสกวหรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย แล้วก็ทราบมาว่าเป็นความร่วมมือด้วยนะใช่ไหมครับอาจารย์ความร่วมมือกับอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับครับ บกจรกองบังคับการตำรวจจราจรครับ
อืมให้พัฒนา
ครับก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอยู่ในโครงการด้วยคอยให้คำแนะนำว่า
สำหรับหุ่นยนต์นี้
ควรจะทำยังไงบ้างนะฮะอย่างปัจจุบันวิธีที่เราใช้ก็คือมีกล้อง2ตัวกล้องหนึ่งเนี่ยถ่ายบริเวณข้างหลัง สามารถดูได้ว่าสวมหมวกกันน็อกหรือไม่แล้วก็สามารถอ่านป้ายทะเบียนได้กับกล้องข้างหน้าเนี่ยเพื่อเอาไว้ถ่ายพอถ่ายภาพข้างหลังเสร็จก็จะถ่ายภาพข้างหน้าไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐาน ว่าคนนี้เป็นคน ป้ายทะเบียนเนี้ยที่เห็นไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นใครเพื่อป้องกันกรณีโต้เถียงนะครับโต้แย้งครับทางกฎหมายครับก็คือมีตำรวจจราจรช่วยดูทางข้อกฎหมายด้วยครับ
อืมครับ ฮะ ครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับครับ
นะฮะทีนี้อาจารย์แล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องนี่นะครับมีความคาดหวังไว้ยังไงบ้างครับหลังจากที่มีการคิดค้นสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ครับ ก็อยากให้มีการติดตั้งใช้งานเยอะๆนะครับแล้วก็อยากให้ลด
ครับ
อัตราการไม่สวมหมวกกันน็อกเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครับ ของประเทศไทยครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของอาจารย์มงคลแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้สนับสนุนสำหรับทุนวิจัยนี้ก็ดีแล้วก็เป็นความร่วมมือกับทางบกจรด้วยนะครับก็ในช่วงแรกนี้คุณผู้ชมก็เรียกว่าได้ทราบถึงที่มาที่ไป
ครับ
นะครับแล้วก็ได้รู้จักสำหรับเทคโนโลยีจ่าเฉยอัจฉริยะ 4.0 นี้นะครับระบบตรวจจับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยอัตโนมัติกันไปแล้วเดี๋ยวในตอนหน้านะครับคุณผู้ชมจะรบกวนอาจารย์มงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับหลักการการทำงานและก็ความอัจฉริยะของจ่าเฉย 4.0 นี้นะครับว่าเขาจะทำงานอย่างไรแล้วก็อัจฉริยะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในตอนหน้าครับ